สวัสดีค่ะ วิธีการสาธิตที่นอนเบาะเย็นนะคะ ลิลลี่ อืม อ่ะ น้อง อ่ะ แล้วก็ของเล่นแมวที่มีแคทนิป เล่นหน่อยลูก หลังจากนั้นเราก็มีปลาทูตัวใหญ่ นี่ไง โอเคไหม ลิลลี่ แปลว่าน้องมีความสุขนะคะ แต่งตัวอาบน้ำ หนูต้องสวยเสมอค่ะ ขอบคุณนะคะ